สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับเกมแมวมหัศจรรย์ ไม่รู้ว่าเกมอะไรนะครับ ก็เพิ่งเคยเล่นเหมือนกัน เห็นว่าเป็นเกมฆ่าเวลาที่ดี จริงหรือเปล่าต้องมาลอง สมาชิก0คน ฉันอยากได้อะไรที่ทุกคนแห่กันแชร์ ฮะ วันนี้ แคลรี่ มาเร็วนะ ขอโทษนะเพื่อนยาก ฉันไม่ได้เอาอาหารมาวางไว้ให้วันนี้ ทำไมถึงชอบหายตัวไปตอนกินข้าวเสร็จ ไม่รู้เลยนะว่าสนใจเบสบอล อะไรนะ นั่นมันนักตีโฮมรันในตำนาน แบบคิตตี้ ฉันรู้มาก่อนเลยว่าเขาเป็นแมว บางทีแมวตัวอื่นแสดงนิสัยมหัศจรรย์ ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ ตอนไม่มีใครอยู่ แต่จากขนาดภาษาไทยกูยังอ่านผิดๆถูกๆ ฉันมั่นใจถ้าฉันวางอาหารที่พวกมันชอบ แมวตัวอื่นก็จะแห่กันมา ทำไมกูต้องมานั่งอ่านเลยเดียวเพื่อภาษาไทยอยู่แล้ว เขาก็อ่านกันเป็นอยู่ป่าวะ เอาล่ะ ฉันจะเปลี่ยนชื่อบล็อกเป็นแมวมหัศจรรย์ แล้วฉันจะโพสต์รูปเป็นคอนเทนต์ทุกวัน ฉันจะกลายเป็นบล็อกเกอร์ชื่อดัง จริงป่าวะ กูลงมาเป็นปีแล้วไอ้เหี้ย คนดูยังไม่มี หรือกูจะไม่ดัง วาสนาไม่มี สวัสดีทาสแมว คุณมาที่นี่เพื่อมาเจอแมวใช่ไหม ถ้างั้นคุณต้องให้พวกมันสนใจก่อน ใครบอกกูเป็นทาสแมว ไอ้สัตว์ไม่ใช่ กูแค่เล่นกับแมวบางครั้ง แต่ยังไม่ถึงคำว่าข้าทาส เบสบอล วางตามสอนนำสอนพูดภาพ แมวจะไม่มาถ้าไม่มีอาหาร เรามาลองเติมกันดีไหม แต่กูให้เท่าไหร่แม่งก็ไม่เคยพอด้วยไอ้แมวพวกนี้ สักพักแม่งเงี้ยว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 อยู่นั่นมันจะกินอะไรนักหนา แต่บ้านไม่เลี้ยงแมวหมายถึงบ้านญาติ อ้าวเหี้ยกูลืมอ่าน เคยตัวไปหน่อย ปกติเล่นเกมอะไรกดข้ามอย่างเดียวไม่เคยอ่านอะไรสักอย่าง ภาษาไทยแปลภาษาไทย ไทยแปลไทย ทำอะไรนะ เงี้ยว อะไรอะ วางเบาะสีส้ม ไหนอะเบาะ เดี๋ยวบอกต้องให้กูซื้อ แล้วกูไม่มีในไอ้นี่เลยเหรอ ชื่ออะไรคอลลี่ ไอ้มีแมวมาเล่นแล้วเว้ย นี่คือแกลเลอรี่ ถ่ายรูปได้ด้วย ถ่ายทำพืช ตั้งอะไรนี่ ตกลงให้กูซื้อใช่ไหม เราไปที่ร้านค้ากันดีกว่าไหม อย่าลืมเบาะสีส้มนะ จัดไป เบาะสีส้มนี่ปะวะ ซื้อเลย โอ้โห 1,500 ไอ้สัตว์จนพอดี แค่แมวแค่นี้มึงต้องให้กู ลงทุนขนาดนี้เลยเหรอวะ เอาเงินเลี้ยงแมว ไปหาซื้อข้าวให้ตัวเองกินอยู่อะ มีแมว มีมอง มีแอบไอเสียงอะไรวะ ใครเอารถอะไรมา เปิดกล่องของขวัญ หากแมวพอใจ ระหว่างที่เล่น เมื่อออกจากกล่องจะกดอะไรเหี้ยอะไรวะ เมื่อออกไปกล่องจะปรากฏคือ ไอ้มีแมวนั่งแล้ว แต่แมวกูมันสีขาวไม่เหรอ ทำไมมาทีเป็นสี เทาๆหมดแล้ววะ กดได้ไหม อ้าว เพื่อ อยากให้กูทำอะไรเนี่ย ไม่เคย มึงสอนแค่นี้มึงก็ไม่มีอะไรให้กูเลยเนี่ยนะ เดี๋ยวเมื่อกี้มีอะไรกล่อง เปิดกล่องของขวัญ แล้วเมื่อไหร่จะมาล่ะไอ้สัตว์กล่องนะฮะ ออกมาแล้วเว้ย แมวพอใจไอ้สัส ก็มึงเล่นไม่หยุดเอ้ยเปลี่ยนตัวแล้วอ่ะ เป็นแมว ขาวเทาลูกผสม พอไม่ขยับมีเป็น หน้าจอหายด้วยเว้ยถ้าไม่ขยับ อ่านเควสก่อน ป้อนอาหาร ก็กูวางอยู่อยากกินมากินเองดิเฮ้ย แมว โอเค ไง ขึ้นมาโชว์บอกกูทำไม ให้กูแชร์ได้ว่างั้น เพราะ เป็นอาหารหรูหรา มีแมวเป็นขโยงแห่กันมาถ้าจำไม่ผิด ครั้งที่แล้วมากัน4ตัว โอ้ย แล้วป้อนอาหารไงวะ ลืมหมดแล้ว เปิดไม่ได้ด้วย แล้วไหนวะอาหาร นี่มันของเล่น นี่มันเติมตังค์ ส่วนอันนี้มัน อัปเกรดบ้าน ก็คงต้องเติมเงินอยู่ดีอะดูแล้ว แถมมีให้ปลดล็อกด้วย อาจจะเล่นเรื่อยๆปลดล็อกได้ อาหารธรรมดา มันบอกอาหารหรูหน่อยนี่ไง ไป
ドクターが。
งานไง มาเยอะ
行くよ。
เกมแล้วไม่เคยเล่น แต่รู้สึกว่ามันโคตรดังนะตอนนี้ ออนอาหารเรียบร้อย พอสังเกตแมวหรือกลับมาภายหลัง จะมีภารกิจเพิ่มในวันพรุ่งนี้ ให้กูทำอะไรแค่นี้นะไม่มีอะไรทำแล้วเนี่ย นะ แล้วกูทำอะไรได้นอกจากนี้มึงนะนี่ไล่นกไปเลย ต้นไม้ใครซ่อนหรือว่ามา กดแม่งทุกอัน ต้นไม้เอามาทำเลย นี่ก็นั่งไม่เลิก เขินเลยวะ กดอะไรก็ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ เมื่อกี้เห็นเหมือนมี ไอ้นี่บอกต้องการนี้ แต่ไป ซื้อให้ วาง วาง วางไป ถ้าหายมาวางตรงนี้นะ ไม่ใช่เลย จะดูว่าต้องการอะไร Happy Birthday จัดไป โอ้โหโคตรแพงเลย เงินหมดแล้วนะ เฮ้ย มีใครมาส่องวะ มือดูหน้ามันส่อง เฮ้ยหน้าโคตรอ้วนเลยเฮ้ย ไอ้มีคนมานอนแล้ว ไอ้สัสกูจะกลายเป็นทาสแมวแล้วขึ้นมาทำไงวะเนี่ยอย่านะกูไม่อยากเป็นทาสใคร โดยเฉพาะแมว นี่นี่นี่ นี่น้องมิว นี่ไงมาแล้ว รำคาญในกระดิ่งให้ออกไม่ได้ละ เกะกะจริงๆ รำคาญดิ ใครรู้แล้วล่ะ งั้นคงไม่เล่นหรอกมั้ง กูทำอะไรได้นอกจากนี้ ก็คือไม่มีอะไรแล้วว่างั้น ก็คือรอเวลาอย่างเดียว นั่งดูน้องแมวไปเรื่อยๆ ฆ่าเวลาจริงๆไอ้สัตว์เสียเวลากูด้วยแหละ ทาสแมวพอเข้าใจแต่กูไม่ใช่อะเด็ก ไม่ใช่ทาสแมว ให้กูทำอะไรล่ะ อะไรข้างบน ส้ม เก็บได้ไหม เล่นกับมันหน่อยดิ เงี้ยวเงี้ยวอะไร มันต้องเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยน ไอ้สัส อ้าวจบเลยทีนี้ กูอุตส่าห์จะเปลี่ยนของเล่นให้มึง มึงหนีไปไหนอ่ะ แต่ร้านคาเฟ่ ร้านกาแฟ แต่คาเฟ่ coffee ร้าน coffee ร้านกาแฟ คุกกี้ด้วยเค้กด้วย แต่มึงให้โฟกัสแต่แมวอย่างเดียวเลย ไอ้นี่กระโดดด้องๆเนี่ย แมวแถวบ้านกูไม่เห็นมันจะเล่นเหี้ยเลย เล่นกับมันก็ไม่ได้ด้วยมันเดินหนีไปไหนก็ไม่รู้ มันชอบอยู่แบบสันโดษ รออย่างเดียวครับ รอว่าเมื่อไหร่ กูจะเลิก รอคลิป ให้เวลามันเยอะกว่านี้หน่อย ฟรีฟรีกูเอา ไม่ได้แล้วเหรอ อะไรถูกๆมีไหม ไม่มีแล้ว แล้วกูก็ไม่เห็นแม่งทำเหี้ยอะไรเลย กูก็ทำอะไรกับมันไม่ได้แล้วด้วย ซื้อของ ให้แมวเล่น คืออะไรว่าเดินออกไป ไอ้ที่นี่กูเห็นมึงนั่งเป็นชั่วโมงเนี่ยมึงยังไม่เห็นออกไปเลยเนี่ย น้องแมวเลิกเล่นได้แล้วดึกแล้ว กลับเถอะ เอ๊ะไอ้นี่น่าเอานิ้วจิ้มเลย โอ้ต้องการเล่นกับ ปลาด้วยเหรอ เท่าไหร่วะ โอ้ 9,000 ไอ้สัส นู่นนะแม่น้ำเห็นไหมน่ะ ไปเล่นตรงนู้นก่อนไป อาหารจิ้มตูดแม่งเลยสัส เดี๋ยวกูใช้ท่านารูโตะเลย ท่าจิ้มตูด นี่น้องนกน้องนก กูว่าไม่ทำเหี้ยอะไรเลยแค่เฟิร์ม ยังไม่ต้องพูดคำหยาบเลยวะ ผมไม่ได้เล่นผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ผมมาทำแค่นี้ก็ อะไรเนี่ย มานั่งดูมันฆ่าเวลานะ ฆ่าเวลาจริงๆเลยแค่แป๊บเดียว15 นาทีแล้วแหละ พอดีกว่า สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เดี๋ยวอะไรเมื่อกี้ขึ้นอะไรวะ เมื่อกี้เห็นมันขึ้นเครื่องหมาย นั่นไงมาแล้วโอ้หลับด้วย น้องแมวหลับ เดี๋ยวเก็บของก่อน โหได้ที50 บาทไอ้สัตว์เมื่อไหร่กูจะรวย ฉันน้องแมวหลับว่ะเฮ้ย ช่างมัน ปลุกแม่งเลย ชอบกวนแมวเลย แต่แม่งปลุกไม่ได้ว่ะ สะสมแกลเลอรี่ อะไร โคตรเยอะเลย พอเถอะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าใครชอบแมวแมวงี้ก็อย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันครับ เกมแมวมหัศจรรย์ ลาก่อนครับ บ๊ายบาย